สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวขวัญจิราจึงรุ่งเรืองรัตน์ ม สามทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชากรเกียรติกวินม สามทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายการทำงานของตัวโปรเจกต์ของเรานะคะ เราจะใช้ void go to x y เป็น short x แล้วก็ short y นะคะ ส่วนทั้งหมดนี้ก็คือตรงหัวของการเขียนโค้ดของเราค่ะ void แรกนะคะก็จะเป็นหมวดของโรแมนติกค่ะ ก็คือประเภทของหนังที่เป็นโรแมนติกนะคะ อย่างแรกเลย text color ก็คือจะเป็นสีค่ะ ส่วน go to x y ฝั่งข้างหน้าทางด้านซ้ายในวงเล็บนะคะ คือเป็นคอลัมน์ค่ะ ส่วน สิบ ด้านหลังเนี่ย หรือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จะเป็นแถวค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ printf ในการเขียนชื่อหนังลงไปนะคะ ไว้ที่สองนะคะคือ action ค่ะ หรือว่าประเภทหนัง action นั่นเอง ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ text color ก็คือสีค่ะ ข้างหน้าเป็นสีตัวอักษรนะคะ ส่วนข้างหลังเป็นสีพื้นหลังค่ะ แล้วเราก็จะใช้ go to x y เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้ printf ในการเขียนชื่อหนัง วันที่แล้วก็ผู้กำกับค่ะ ไว้ที่สามนะคะคืออนิเมะค่ะ หรือว่าประเภทหนังอนิเมะนะคะ การทำงานฟังก์ชันทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับของ Action และโรแมนติกค่ะ ไว้ที่สี่นะคะคือ Horror หรือหนังสยองขวัญนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ ไว้สุดท้ายนะคะก็คือดราม่าค่ะ หรือหนังแนวดราม่านั่นเองนะคะ ไว้นี้คือ void exit นะคะ เริ่มจาก text color นะคะ ก็คือสีค่ะ เราก็จะใช้ go to x y แล้วก็ print f ด้วยชื่อของผู้จัดทำสองคนนะคะ จากนั้นตัว main ก็คือเหมือนเป็นตัวหลักค่ะ เราจะใช้ character choice นะคะ แล้วเราใช้ do ค่ะ ก็คือเราก็จะใช้ printf text color และ go to x y ในการที่จะแบบว่าให้เลือกค่ะ มีทั้งหมด หก อันนะคะ ก็คือจะเป็น หนึ่ง โรแมนติก สอง แอคชั่น สาม อนิเมะ สี่ horror ห้า ดราม่าค่ะ และ หก เป็น exit นะคะ ก็คือออกจากการทำงานค่ะ เราใช้ please type your choice นะคะ ในการให้เลือกค่ะ เมื่อเราพิมพ์เลขอะไรเข้าไปนะคะ ฟังก์ชันนั้นก็จะขึ้นค่ะ จากการใช้ if ข้างล่างนะคะ if choice เท่ากับ หนึ่ง นะคะ โหวตของหนังโรแมนติกก็จะขึ้นมาค่ะ ถ้า if เป็นตัวอื่น โหวตของตัวอื่นๆ ก็จะขึ้นมานะคะ แล้วถ้าสมมติเป็นศูนย์นะคะ เราก็จะจบการทำงานค่ะ
ในส่วนที่หนูจะนำเสนอก็คือผลลัพธ์นะคะ เมื่อเราเข้าโปรแกรมไปแล้วก็จะมีหมายเลขแล้วก็ประเภทของหนังขึ้นมาค่ะ หมายเลขหนึ่งโรแมนติก หมายเลขสองแอคชั่น หมายเลขสามอนิเมะ หมายเลขสี่หนังสยองขวัญ หมายเลขห้าดราม่า และเลขศูนย์เป็นออกจากโปรแกรมค่ะ ตัวอย่างการใช้งานนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะหาข้อมูลของหนังโรแมนติก ให้พิมพ์หมายเลขหนึ่งลงไปตรง please type your choice นะคะ และข้อมูลที่ปรากฏก็คือจะมีรายชื่อหนัง แล้วก็วันที่ออกฉาย แล้วก็ผู้กำกับค่ะ เมื่อเราลองพิมพ์เลขศูนย์ลงไป ก็จะถือว่าเป็นการออกจากโปรแกรมค่ะ
Thank you for watching and listening.